ดีเจอ้อมค่ะแหมมันก็ต้องพึ่งพากันนะคะขึ้นพึ่งพากันหลายฝ่ายมากการที่เราจะรวยในทางนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่เราพึ่งพาตัวเราเองได้และจะรวยในทางนี้ก็คือการออมเงินเตรียมเกษียณให้ชีวิตคุณได้เกษมสำราญค่ะกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณสิบปี พิเศษเฉพาะบุคคลธรรมดาอายุสี่สิบปีขึ้นไปเราจะนับตามพศนะคะ เราไม่ต้องขาดไม่ต้องเกินพศเท่านั้นที่จะเป็นตัวที่แม่นยำที่สุดนะคะเพื่อที่คุณจะได้เป็นคนที่รับดอกเบี้ยสูง สองจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่ากับเงินฝากประจำอยู่ที่ สามจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีรับดอกเบี้ยเต็มๆไม่เสียภาษีเปิดบัญชีขั้นต่ำรายละ หนึ่งแสน บาทสูงสุดไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะคะลงทะเบียนรับสิทธิ์และฝากเงินผ่านสามช่องทางดังต่อไปนี้ลองฟังดูนะคะอันที่หนึ่ง ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช อันที่สอง ไลน์ Official จี เอช บี Society อันที่สาม แอปพลิเคชัน MyMo ค่ะคุณผู้ฟัง เรากำลังพูดถึงการออมเงินเตรียมเกษียณนะคะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ใครที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปหรือคุณรู้จักกับใครที่มีแนวโน้ม ว่าอยู่ในเกณฑ์นี้เชิญชวนกันได้เลยนะคะ สามารถฝากได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ มิถุนายนนี้หรือจนกว่าจะครบวงเงินที่ธนาคารกำหนดนะคะ อาเป็นว่า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ จี เอช บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะคะอ่ะอันนี้พอจากเพลงไงก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าเราจะมาจงรวยเราก็ต้องอ่ะเก็บหอมรอมริบของเราด้วยเราจะหวังแต่ตัวเลขไม่ได้ชั่วโมงนี้เริ่มต้นกับใกล้เกินต่อกันที่เสนอตัวบังเอิญโลกกลมพรหมลิขิตและปิดท้ายที่อมจงรวยและอัปเดตกันนิดนึงสำหรับการจราจรค่ะแยกคลองตันนะคะนี่เอามาจากสวพเก้าหนึ่ง แยกคลองตัน มุ่งหน้ามุ่งแยกคลองตันตรงถนนเพชรบุรีมุ่งหน้าแยกเอกมัยเพชรบอกเลยว่าหนาแน่น หนาแน่นก็แปลว่ารถแน่นแต่ยังดีนะคะวันนี้แดดใสซึ่งคุณผู้ฟังก็รายงานว่าสาทรก็หนาแน่นวันนี้วันศุกร์ใช่ไหม ทุกอย่างดูหนาแน่นไปหมดแน่นกันไปทุกจุดอุโมงค์เกษตรนะคะก็คือเขาบอกว่าจากแยกราชประเขาไปประเสริฐมนูกิจ ก็มีรถจอดเสียแต่ตอนนี้อาจจะคลี่คลายแล้วแต่ว่าก็หนาแน่นทุกที่ดูหนาแน่นเอาเป็นว่าที่ไหนโล่งสุดอยู่ที่นั่นไปก่อนก็คือสรุปอยู่ออฟฟิศกันไปยังไม่ต้องไปไหนไกลแล้วค่ะอยู่ออฟฟิศให้รถมันซาก่อนหรือถ้าคุณกำลังจะเป็นหนึ่งคนที่กำลังจะเดินทางไปเกาะล้านนะพี่กบวันก่อนคุณผู้ฟังของเราจะพาคุณแม่ไปเกาะล้านหรือเกาะช้างนะเหมือนจะเกาะช้างใช่ไหมเพราะตอนนี้ถ้าเอาพาดหัวข่าวเลยเนี่ยเขาใช้คำว่าดับทั้งเกาะนะคะ เมืองพัทยาขุดทรายไปโดนสายไฟที่ส่งไฟไปเกาะล้าน ทำให้สายไฟนั้นขาด สายไฟขาดเป็นยังไงไฟดับทั้งเกาะสิ่งที่ตามมาคือคนคืนห้อง เรียกได้ว่าความเสียหายที่เกิดตรงนั้นน่าจะเยอะพอสมควรมันไม่ใช่แค่คนคืนห้องแต่ใดๆที่เป็นตู้เย็นที่แช่ทุกอย่าง เอาใจช่วยเลยนะคะเอาจริงขอให้แก้ไขทุกอย่างได้รวดเร็ว กันความเสียหายที่จะเกิดแบบศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ด้วยเนาะให้ทุกฝ่ายได้รับการดูแลค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคลุ้นโชคชุดใหญ่กว่า สิบ ล้านบาท ยูนิฟ All You Need อร่อยครบ มีวิตามินและไฟเบอร์สูง และสินเชื่อรถยนต์ ยู โอ บี Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงิน
ความเสียใจเป็นเรื่องที่เลี่ยงได้ยากค่ะก็มีคุณผู้ฟังของเราบอกว่าไม่รู้จะจัดการกับความรู้สึกยังไงเพราะเพิ่งสูญเสียอากงไปนะคะ อ้อมเกริ่นไว้แค่นี้แล้วกันสำหรับใครที่คิดว่าเฮ้ยเราก็เคยสูญเสียใครสักคนหนึ่งที่เรารักอ่ะไปลองติดตามดูนะคะจริงๆมันมีความหลากหลายของทุกเรื่องราวของทุกวันพุธคุณติดตามได้กับสามดีเจของเราเผือกเติ้ลแล้วก็หอมนะคะฝากไปพร้อมๆกันกับเลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มเชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคลุ้นโชคชุดใหญ่กว่าสิบล้านบาท ยูนิฟ All You Need อร่อยครบมีวิตามินและไฟเบอร์สูงสินเชื่อรถยนต์ ยู โอ บี Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงินค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ต้องบอกคุณผู้ฟังว่าเตรียมตัวลากันนะคะเข้าไปเช็คเส้นทางการจราจรให้คุณผู้ฟังว่าจะบอกว่าเอ๊ะไปเส้นไหนดีบ้าง ไปเส้นไหนก็ได้ค่ะคุณผู้ฟังเท่าๆกันป่ะตอนนี้กวาง
ใช่ครับ
เข้าไปอ่านนะคะคุณผู้ฟังก็ไปดูของสวพของจสร้อยพระรามเก้าไม่ต้องคิดมากขาออกไม่รู้จะออกไปตรงไหนนะคะหรือว่าถ้าจะไปพระรามเจ็ดมุ่งหน้าวงสว่างก็ไม่ต้องคิดอะไรเยอะก็แน่นแบบมีเพื่อนกันเต็มไปหมดเลยนะคะติดตามข่าวอย่างอื่นดีกว่าให้บันเทิงใจสำหรับคนที่อายุห้าสิบปีขึ้นไปในตอนนี้ยินดีด้วยคุณอาจจะเคยเป็นหนึ่งในคนที่ไปเที่ยวสวนสยามแล้วต้องเสียตังค์ตอนเด็กๆเป็นร้อยๆเพราะว่ารุ่นนั้นตอนที่คุณอายุห้าสิบตอนนี้ตอนที่คุณเด็กคุณต้องเสียเงินสูงเพราะตอนนั้นสวนสยามมันเปิดใหม่ๆวันเวลาผ่านไปมันทำให้สวนสยามเขาคืนกำไรให้กับคนที่เคยไปอุดหนุนเขาก็คือ ถ้าคุณอายุห้าสิบปีขึ้นไปสวนสยามค่าเข้าเท่าไหร่คะ
ฟรี
ตอนนี้คุณสามารถเข้าเข้าสวนสยามฟรีนะคะเมื่อก่อนจะเป็นเด็กอายุเท่านี้หรือสูงไม่ถึงเท่านี้เข้าฟรีถูกไหมคะ
ครับ
วันนี้เป็นทีของผู้ใหญ่หรือคนที่ผ่านชีวิตมาระดับหนึ่งเขาให้รางวัลคุณค่ะไปเซเลบเรต เกินห้าสิบเขาบอกอย่างนั้นแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ยินดีด้วย welcome ขอให้ทุกคนมีความสุขกับเสาร์อาทิตย์ของคุณนะคะไม่ว่าคุณจะเลือกนอนมองเพดานนอนดูซีรีส์หรือจะซักผ้าหรือจะถูบ้านหรือจะทำอะไรเอาผ้าผึ่งแดดทำอะไรก็แล้วแต่ไปเที่ยวกับเพื่อนอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ขอให้คุณมีความสุขกับเสาร์อาทิตย์เติมพลังให้ตัวคุณเองเยอะๆนะคะพักผ่อนให้เต็มที่ขอให้คุณแข็งแรงสวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
This อยู่ๆก็ชอบเข้ามาจ้องมองไกลๆเป็นไรมากไหมต้องเข้ามาใกล้อย่างนั้นก็ชอบทำตาโลกชอบเล่นตาลอดเป็นไรไหมทำไมต้องหยอกทุกวันชอบพูดอะไรที่ทำให้ฉันคิดมากชอบทำอะไรที่ดูเหมือนมีความหมายชอบให้ความสำคัญเหมือนว่าชอบกันเธอรู้ไหมมันทำให้ฉันคิดไกล I love you อย่าพูดไป จะไม่ได้หมายความแบบนั้นเธอจ้องตาเธอใกล้กัน ก็คิดอะไรขึ้นมาเธอว่าไง เล่นอะไรไม่คิดแต่ว่าฉันคิดไงเกินไปไกลกว่าเพื่อนกันพูดอะไรไม่คิดแต่ฉันคิดทุกคำก็มันรู้สึกแล้วไง